เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน สวัสดีครับ เก็บตะวันนะครับ อิทธิ พลางกูรนะครับ ก็เพลงนี้เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ด C นะครับ คอร์ด C คอร์ด G นะครับ แบบง่ายๆนะครับ คอร์ด A minor นะครับ คอร์ด F นะครับผม ก็จะเป็นวนคอร์ดครับง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ดก็เป็นจังหวะง่ายๆนะครับ ใช้แค่ประมาณ 3 จังหวะนะครับ ที่ใช้ในเพลงนี้นะครับ จังหวะที่1นะครับ ใช้จังหวะ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ถ้านับต่อกันตีแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงนะครับ ก็จะใช้ในช่วงร้องเพลงเก็บตะวันนะครับ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า ลง ลง ลงขึ้นลง เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสง ตรงนี้ครับเป็นจังหวะที่2นะครับ เราจะดีดลงแค่1ครั้งนะครับ เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ ตรงนี้ใช้จังหวะการจับคอร์ดแบบเร็วนะครับผมจับเร็วๆนะครับ ฝึกช้าๆดูก่อนแล้วก็ค่อยๆหัดจับไปเรื่อยๆนะครับ เก็บพลังเก็บแรงแห่งลง ลง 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 ลงขึ้นลง ลงหนึ่งเดียว แล้วก็ได้2จังหวะแล้วนะครับ ต่อไปอีกจังหวะหนึ่งนะครับเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับการตีคอร์ดเต็มห้องก็จะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ถ้านับต่อกันนับแบบนี้เลยนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับ ก็จังหวะเต็มห้องนี้จะใช้ในช่วงกลางเพลงนะครับ ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงแล้วก็จะกลับมาเป็นครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็สีที่การ ใช้แบ่งเป็นจังหวะแต่ละจังหวะนะครับ สำหรับสีจังหวะตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับลง ลงลงขึ้นนะครับ เป็นจังหวะลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับจังหวะนี้ใช้สีแดงนะครับแล้วก็ดีดลงนะครับ1ครั้งจะใช้สีม่วงนะครับลง เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ตัวนี้ใช้สีม่วงนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งตีคอร์ดเต็มห้องใช้สีฟ้านะครับผมก็ใช้แค่3สีนะครับอธิบายการ ดูคอร์ดนะครับ สำหรับผมนะครับวุฒิกีตาร์มิวสิกครับก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมา ช่ รักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน